คุณครับคุณ เงินหายไปไหนหมดเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณพี่ ไม่ทราบว่าเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคะ
สวัสดีจ้า เออ เรียกลุงซะเขินเลยอ่ะ อันที่จริงเนี่ยลุงก็น่าจะอายุประมาณพ่อของหนูเลยนะ
ใครว่าคุณพี่แก่กันล่ะคะเนี่ย หนูว่าคุณพี่ดูหนุ่มมากเลยนะคะ
อืม
เออแล้วนี่คุณพี่จะไปที่ไหนกันล่ะคะ
อ๋อเดี๋ยวลุงก็จะไปบขส.จ้ะ พอดีลุงเอากระเป๋าเสื้อผ้ามาด้วยว่าจะกลับบ้านเฮ้ยกระเป๋า เฮ้ย เงินหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย จอดรถเลยฉันบอกให้จอดรถ
จอดได้ยังไงลุงแถวนี้มันไม่มีป้าย
ฉันบอกให้จอดรถไง จอดรถ
จอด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 
แกไปนั่งนู่น เร็วแกด้วย ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าทำไมแกเนี่ยมาชวนฉันคุย เพราะว่าพวกแกทั้งหมดเนี่ย สมรู้ร่วมคิดกัน ตอนนี้พวกแกบอกฉันได้แล้ว ว่าใครเป็นคนเอาเงินฉันไป ฮะ แก อย่า เงินน่ะ เอามา เร็ว แกด้วย ในกระเป๋าอะ เร็ว นี่ไง แกด้วย
อะไรลุงฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่องเหรอ ในเมื่อทุกคนไม่มีใครยอมออกมาบอกฉันว่าเงินที่เหลือมันอยู่ที่ไหน ทุกคนที่อยู่บนรถคันนี้ จะไม่มีใครได้ลงจากรถคันนี้ จนกว่าจะมีคนออกมาบอกฉัน เพราะฉะนั้น พวกแก ออกมาบอกฉันซะดีๆ ไม่งั้นพวกแกทุกคน จะต้องรับผิดชอบในเงินของฉันที่หายไป เฮ้ย ตำรวจ มาได้ไงวะ เฮ้ยพวกแก ต้องทำตัวให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเข้าใจไหม ถ้าไม่งั้น ฉันจะแจ้งตำรวจ ว่าพวกแกทั้งหมดเนี่ยขโมยเงินฉันไป เข้าใจไหม
ทุกคนครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมครับ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะคะคุณตำรวจ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยค่ะ
แต่ว่าแปลกจังเลยนะครับ ผมเห็นแบงค์พวกนี้หล่นมาจากรถคันนี้ครับ คุณครับคุณวสองเรียกวหนึ่งเปลี่ยน มีเหตุเกิดบริเวณถนนสามโคกเปลี่ยน
คุณตำรวจครับเงินได้เป็นเงินของผมเองครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
เงินพวกนี้เป็นของคุณจริงเหรอครับ
คือ เงินอันเนี้ย มันเป็นเงินของผมจริงๆนะครับ แต่ไอ้คนพวกเนี้ย มันขโมยเงินผมไปครับคุณตำรวจจับพวกมันไปให้หมดเลยนะครับ
แต่ว่าผมก็ยังสงสัยอยู่ดี ว่าคุณไปเอาเงินเยอะแยะขนาดนี้มาจากไหนกันครับ
คืออย่างนี้นะครับคุณตำรวจ คือ เงินเนี่ย ผมต้องเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลลูกผมครับที่ป่วยอยู่ ผมเพิ่งไปเบิกเงินจากธนาคารนะครับ ก็เพิ่งไปถอนเงินมาครับแต่ไอ้คนพวกเนี้ย มันขโมยเงินผมไปครับคุณตำรวจ คุณตำรวจรู้อะไรไหมครับ ว่าเงินก้อนนี้มันสำคัญกับผมมากเลยนะครับ ผมต้องเอาเงินก้อนนี้ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลลูกผมที่ ให้กับโรงพยาบาลนะครับ คุณตำรวจต้องเอาเงินมาคืนผมให้ได้เลยนะครับ
งั้น คุณเอาเงินคืนไปครับ พวกคุณนะครับพวกคุณทุกคนเลย ทำไมถึงรวมหัวกันทำแบบนี้ได้อะ ผมคงต้องเชิญทุกคนนะครับ ไปสอบสวนที่โรงพัก ทั้งหมดเลย พวกคุณต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณตำรวจ คุณลุงเขาทำเงินหล่นไว้อีกหนึ่งใบค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณ ผมว่าผมไปส่งคุณเองดีกว่านะครับ ไม่ว่าคุณจะไปโรงพยาบาลหรือว่าจะไปที่ไหนอะบอกผมมาได้เลยเดี๋ยวผมพาไป คุณพกเงินเยอะขนาดนี้ไปเดินกลางถนนคนเดียวจะเป็นอันตรายเอานะครับ ไปครับขึ้นรถผมดีกว่า
ไม่เป็นไรครับคุณตำรวจเดี๋ยวผมไปเองได้ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปส่งคุณเอง เพื่อความปลอดภัยของคุณเองด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมไปส่งเองครับ ส่วนพวกคุณนะครับ พวกคุณรอผมอยู่ตรงนี้ห้ามลุกจากที่นั่งเด็ดขาด ได้ยินใช่ไหมครับ ไปครับ
คุณตำรวจครับ คุณตำรวจไม่ต้องเป็นห่วงลุงเลยนะครับ คุณตำรวจไม่ต้องจำเป็นไปส่งลุงก็ได้นะครับผมไปเองก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมไปส่งคุณเอง เพราะการดูแลทุกสุขของประชาชนอ่ะมันคือหน้าที่ของตำรวจครับ เดี๋ยว คุณไม่ต้องเกรงใจนะ ไปขึ้นรถครับ
เออ ผมเข้าใจนะครับว่าเป็นหน้าที่ของคุณตำรวจนะครับแต่ว่า คุณตำรวจไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมรู้ทางลัดดีผมไปเองได้ครับ
ผมบอกว่าให้ขึ้นรถไปยังไงล่ะครับ คุณไม่ต้องเกรงใจหรือว่าอะไรผมทั้งนั้นเลยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจับผมลงมานะคุณตำรวจ
คุณถูกจับแล้วคุณได้ยินไหม ผมจะปล่อยตัวคุณก็ต่อเมื่อคุณต้องบอกความจริงผมมา ว่าคุณเอาเงินพวกนี้มาจากไหน
อุ้ยเบาๆนะคุณตำรวจ อุ้ย อุ้ยเจ็บนะครับเบาๆคุณตำรวจโอ้ย
เข้าไป
อุ้ยเบาๆคุณตำรวจ โอ้ย
คุณตำรวจคะ เงินที่คุณลุงเขาขโมยไปเป็นเงินของคุณยายหนูเองค่ะ
ฮะ
จริงๆนะคะ คุณตำรวจ คุณลุงเขาขโมยเงินของยายหนูไป
นี่ หนูว่าไงนะ
นี่ค่ะ หนูมีหลักฐานด้วยนะคะ คุณตำรวจลองเปิดดูสิคะ
กีตาร์หนูอยู่นี่เอง บอกยายมาสิว่าหนูทำอะไร ทำไมหนูวิ่งขึ้นรถสองแถวไป มันอันตรายรู้ไหม พวกเราน่ะขึ้นแท็กซี่ไปก็ได้
ยายคะ คือเรื่องมีอยู่ว่า คนที่นั่งอยู่ในรถเขาขโมยเงินของยายไปค่ะ
กีตาร์ว่ายังไงนะ
คุณยายครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้สิถามมาเลย
เงินในกระเป๋าเนี่ยใช่ของคุณยายหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะคุณตำรวจเงินทั้งหมดนะเป็นของยายเอง แต่ว่า เฮ้ยกระเป๋าใบนี้ไม่ใช่ของยายนี่
ยายคะ เงินของยายทั้งหมดอยู่ในกระเป๋าใบนี้นะคะ
โอเคครับ แต่ว่า คุณยายอ่ะ เอาเงินมาจากไหนครับเยอะแยะเลย
คืออย่างนี้ค่ะคุณตำรวจเรื่องมันมีอยู่ว่า ยายน่ะกำลังร้อนเงินยายก็เลยขายบ้านไป เพราะหลานยายน่ะต้องการค่าเทอมและส่วนหนึ่งยายก็ต้องการเงินไปรักษาตัว เงินทั้งหมดที่ขายบ้านได้น่ะก็อยู่ในกระเป๋านี่แหละค่ะ
โอเคครับยาย คุณยายไม่ต้องห่วงนะครับ สุดท้ายแล้วอ่ะเงินจำนวนนั้นน่ะ มันก็จะกลับคืนสู่เจ้าของตัวจริงครับ ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะเอาผู้ต้องหาไปโรงพักเองนะครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณตำรวจ
ครับ ส่วนคุณลุงนะครับ คุณลุงอ่ะจะต้องติดคุกอีกยาวเลยนะครับคุณลุงรู้ตัวไหม คุณยายครับ เดี๋ยวงั้นผมขอตัวพาผู้ต้องหาไปโรงพักก่อนนะครับ
ค่ะคุณตำรวจ ขอบใจมากนะหลานยาย <laughs>